ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek Analyze นะจ๊ะวันนี้เรามีผู้ช่วยมานะก็คือคุณโอ๊บนั่นเองนะจ๊ะคุณโอ๊บที่มาจากที่ไหนฮะ
จากพระโขนงค่ะ
นะฮะก็คือเป็นพี่มากพระโขนงนั่นเองนะฮะพอพระโขนงต้องโดนแซวอย่างนี้ป่ะมีคนเคยแซวอย่างนี้ป่ะ
มีเยอะ
เรื่องแม่งเศร้าว่ะ
เออเศร้าอ่ะ
เรื่องแรกเป็นประเด็นฮอตตอนนี้ G ทู น่าซื้อไหมคุณคุณโอ๊บ
น่าซื้อไหม
เออว่ามาคุณโอ๊บ
ก็น่าซื้อนะ
เฮ้ยน่าซื้อนะมีตังค์ก็ซื้อไปเถอะ
มีตังค์
ใช้ใช้ไปเถอะ โอเคอ่ะคือโดยภาพโดยรวมก็คือมันเป็นมือถือที่มีความเสถียรในการใช้งานสูงมากๆแล้วก็เรื่องของกล้องเครื่องอะไรก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะแต่ว่าเรื่องอัดวิดีโอจะมีงือๆมั่งอยากรู้ก็ไปดูที่
ใช่
StepGeek Review ไว้ละกันเนาะแต่ว่าระบบต่างๆฟีเจอร์มันเยอะจนน่าซื้อหมื่นเก้านี่มีใครคิดมาเป็นคู่ต่อสู้ไหมคุณอบ
อือฮึ น่าจะไม่มีแล้วนะ
ใครน่าเปิดตัวมาหมื่นเก้าไม่มีเนาะ
ไม่มี
มีแต่สูงกว่า
มีแต่สูงกว่า
ก็คือมี เอส สี่ ที่สูงกว่า
เอสสี่ กับ Note สาม ที่กำลังมาใหม่
ใช่มีพวกเอ่อ เอช ที ซี One พวกนี้แพงกว่าหมดเลยบัตเตอร์ฟง Butterfly One แพงกว่าหมดเลยนะก็ถามว่า
แพงกว่าหมด
G ทู น่าซื้อไหมถ้าถามพวกเรานะน่าซื้ออันนี้จริงไหมคุณโอ๊บ
จริง
จริงๆจริงๆน่าซื้อจริงเรื่องที่สองคุณโอ๊บเขาถามว่า เอช ที ซี เนี่ยปลดพนักงานลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไงดี
หางานใหม่
บ้าแล้ว มันง่ายนั้นก็ดีดิคือเรื่องของเรื่องก็คือเขาบอกว่า เอช ที ซี จริงๆเรามองภาพนึกว่าแบบขายดีมากนะแต่จริงๆแล้วบริษัทเขามีการขาดทุนเยอะมากเลยคุณโอ๊บ
อืม
เรื่องมันเศร้ามีคนถามว่าแล้ว เอช ที ซี จะลอยแพลูกค้าไหม
นั่นสิ
อุ้ยกระดาษหล่นอันนี้ไม่ไม่ใช่สคริปต์อันนี้หล่นจริงเอ่อคิดว่าเคยใช้
ลอยไหม
เอช ที ซี ไหม
ไม่เคย
ขอบคุณมากนะ เคยเคยเคยถามเราถามเราคือ เอช ที ซี เนี่ยปลดพนักงานก็มองว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยลอยแพใครนะรุ่นเก่าๆก็ยังได้อัพอยู่บ้างรุ่นแต่ว่าถ้าเขามองว่าไม่ไหวจริงเขามาจะปลดทิ้งแต่ถามว่าเราอัพทำไมดีกว่าถ้ามันไม่มีบั๊กก็ไม่ต้องอัพหรอกนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมาแก้บั๊กแต่ เอช ที ซี One นี่เรื่องกล้องม่วงเห็นไหมข่าว
เห็นแล้ว
ทำยังไงดีล่ะไม่ต้องห่วงเขาบอกว่าเขาจะออก สี่จุดสาม มาแก้แต่เรื่องที่มันม่วงขึ้นมาได้ไงเนี่ยไม่รู้จริงๆนะเรื่องที่สามคุณโอ๊บเขาถามว่าแท็บเล็ตต่ำกว่าหมื่นเนี่ยอะไรน่าซื้ออ่ะว่าไงฮะ
Nexus
Nexus อะไรเซเว่น
Nexus เซเว่น Gen สอง
Generation สองประมาณ แปดพัน แปดพัน ปลายๆ แปดพัน กลางๆปลายๆอันนี้คือรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวนะแต่ถือว่าดีสุดแล้วหน้าจอ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ
อืม
มีกล้องหน้ากล้องหลังที่ถือว่าคุณภาพใช้ได้
ใช่
ซี พี ยู เป็น Quad Core นะแค่นี้ก็คุ้มยังไม่รู้คุ้มไงละแถมยังผลิตโดย ASUS ลำโพงคู่บ้าไปแล้วนะฮะอันนี้เพื่อนใช้แท็บสามเป็นไงบ้าง Samsung Tab สาม
ก็ใช้ดีแต่กล้องห่วยมาก
คือกล้องกล้อง Samsung เนี่ยที่ทำเป็นแท็บเล็ตมาเนี่ย
ต้องต้องบอก
เอ่อ Note แปด อะไรเอ่ยเนี่ยคือพี่เราไม่รู้หรอกว่าคนไหนบอกว่าแย่แต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะ
ใช่
คุณจะเชื่อใครก็เชื่อแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเรามันไม่ดีว่ะเอาละเรื่องนี้คุณโอ๊บถนัดมากโน้ตสามเนี่ยมีข่าวข่าวไงบ้างคุณคุณโอ๊บว่ามา
ที่เข้าไทยมามีสีขาวกับสีดำ
ขาวดำชมพูไม่มา
อืมชมพูยังไม่มา
น่าเศร้านะฮะเข้ามาวันที่
เศร้าไปเลย
จะเข้ามาขายวันที่อะไรฮะ
เข้ามาวันที่สามนี้
สามนี้กันเนี่ยตุลาเนี่ยเหรอ
ใช่ตุลา
งาน Mobile Expo
งาน World Expo
ใครอยากเจอเราไปเจอได้ที่งานนะจ๊ะสาม
ใช่
ตุลาคม ราคาเปิดมาแล้วโคตรแพงพอสมควร
สองหมื่นสามห้าร้อย No.
สองสามห้าเลยวะนึกว่าเปิดมาสองสองเก้าเหมือนเมื่อก่อน
ไม่สองสามห้าเลย
บ้าจริง
อืม
แถมมีโปรโมชั่นที่เอาตัวใหม่มาขายด้วยนั่นคือ Galaxy Gear
ใช่
Galaxy Gear คืออะไรคุณอบ
นาฬิกาประมาณนี้
เชื่อมต่อกับ Android
เชื่อมต่อกับ Android
เฮ้ย
ราคาก็เปิดตัวมาแล้ว แปดพันเก้า
มีคนถามว่าแล้วเราควรจะจ่ายเงินเพื่อเปลี่ยนรุ่นไหมถ้าเราใช้ Note สองอยู่คำตอบก็คือฟีเจอร์เด็ดของ Note สาม คือปากกา
ปากกา
คุณถามตัวเองแล้วกันว่าตั้งแต่ซื้อ Note สองมาเนี่ยใช้ปากกาหรือเปล่าใช้ไหม
ไม่ใช้
ไม่ใช้ซื้อโน้ตมาทำไมวะคือโน้ตมันต้องมันต้องวาดรูปอะถ้าคุณไม่ได้วาดเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อ
อืม ใช่
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ใช้เหมือนเดิมไปแต่ถ้าคุณวาดรูปก็ซื้อใหม่ใช่ไหมวาดรูปดีไหมเท่าที่เห็นในฟีเจอร์ก็ถือว่า
ดีอยู่
สุดยอดคือไม่มีใครสู้เขาได้เพราะว่าปากกาเขาใช้บริษัทใหญ่ๆเป็นคนผลิตให้นะถ้าจะไม่ผิดนะชื่อวาคอม
อ๋อ
นะก็คือเป็นแบบว่าแบรนด์บริษัทใหญ่มากๆในในในโลกที่ทำเรื่องปากกาดิจิตอลนะสุดยอดมากเรื่องสุดท้ายคุณโอ๊คของวันนี้เลยเขาถามว่า ไอ คิว เอ็กซ์ สาม เนี่ยมาทำไม
นั่นสิ มันมาทำไม
มาทำไมวะเออสเปคเดียวกับ
มา
ไอ คิว เอ็กซ์ สอง เลยคุณโอ๊คแต่ว่ามีแฟลชที่กล้องหน้าแล้วก็รอมเพิ่มไปสิบหกแต่เพิ่มเมมไม่ได้
เศร้า
พูดตรงๆนะคือจริงๆมีแฟนเพจเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อ ไอ คิว เพราะว่าเพจเรานี่เยอะมาก
อืม
ไอ คิว เอ็กซ์ สาม ออกมาทำไมวะอันนี้ตอบยากมากเพราะว่ามันอยู่ที่นโยบายแล้วก็แผนการตลาดของทาง iMobile เขา
ใช่
เราไม่เข้าใจ
เราก็ไม่รู้กับเขาเหมือนกัน
แต่ถ้าคุณยังไม่ซื้อ เอ็กซ์ สอง ถ้าคุณยังไม่ซื้อ เอ็กซ์ สอง คุณก็โดดไปซื้อ เอ็กซ์ สาม ละกันแต่อย่าลืมนะว่าจอของ เอ็กซ์ สอง มันใช้ของ Sharp กล้องหลังเป็นของเซนเซอร์ของ Toshiba นะช่วงนี้คุณอบไม่ได้นอนไม่ได้กินข้าวกันมาไงของ Toshiba ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกับว่าคือเขาใช้ของดีอ่ะเรายังไม่รู้ว่า ไอ คิว เอ็กซ์ สาม นั้นใช้ของแบบไหนเพราะว่าถ้าให้ดูหน้าตาเนี่ยเหมือน ที เอช แอล ดับเบิลยู สิบเอ็ด เป๊ะซึ่ง ที เอช แอล ดับเบิลยู สิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้ใช้จอของ Sharp แล้วก็ไม่ได้ใช้เซนเซอร์ของเซนเซอร์ของ Toshiba
อืม
ดังนั้นต้องรอดูก่อนว่าตัวจริงเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสองอย่างนี้จริง ไอ คิว เอ็กซ์ สาม จะเป็นตัวที่โคตรน่าซื้อทันทีเลยคุณอบ
ใช่
นี่พูดเลยนี่พูดเลยนะเปิดราคามาแล้วคุณอบ เก้าพันเก้าร้อย ว่าไงบ้างพอได้นะพอได้
พอได้
พอได้อยู่พอได้อยู่เอาล่ะกล้องหน้ามีแฟลชด้วยคิดว่าจะถ่ายในที่มืดแล้วมีแฟลชไหม
น่าน่าจะโอเคนะ
เนาะเรามองว่ามันอาจจะตาบอดได้ <laughs> สองกล้องหน้าสองกล้องหน้าไงถ่ายปิ้งไงตาบอด
แต่อาจจะ แต่อาจจะแบบแสงเยอะนิดนึง
เออเออจริงจริงนะยังไงก็นี่คือ StepGeek Analysis ตอนที่สี่นะก็เป็นวิเคราะห์ช่วงที่ผ่านมาในข่าวช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตามฮะ Step Geek ไปแล้วจ้ะนะฮะอันนี้มือจะช้านิดนึงเพราะว่าอะไรไหมฮะมัวแต่ไปรอพี่มาที่ท่าน้ำทุกวันอันนี้มุกนี่ฮาไหม
ไม่มาแล้ว
จริงๆคนข้างนอกอาจจะฮาก็ได้นะแต่พวกเราไม่ฮาแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ
ใช่
惹かれてくその眩しい笑顔に果てない闇から飛び出そう。